เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Blessglobal ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวเกมฟรีนะเพื่อนๆห่างหายกันไปนานเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามากับเกมมือถือสายฟรีก็เล่นได้อีกหนึ่งเกมนะครับเพื่อนๆน่าจะเห็น เกมนี้แล้วหรือเปล่านะครับก็วันนี้นะครับเกม Blessglobal นะครับได้เปิดวันที่ 10 เดือนมกรานะครับก็วันนี้ประมาณ 9 โมงนะครับเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ฟรีๆเลยนะครับสไตล์เกมนะครับคล้ายๆตัวของเมียโฟนะถ้าใครเคยเล่นเมียโฟเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยในการขุดแร่อะไรแบบนี้ ก็ในเรื่องของตัว Blessglobal นะครับเพื่อนๆจะ earn หรือว่าจะทำอะไรเนี่ยนะครับต้องมีกระเป๋าตัวนี้นะครับ Pocket Buff นะครับเป็นกระเป๋าของเกมนี้นะครับเนื่องจากตัวของ Pocket Buff เนี่ยคือเพิ่งเปิดตัวเกมนี้ขึ้นมาเลยนะครับในปีนี้นะส่วนตัวแนวทางของตัวเกมหรือราคาเหรียญตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ 70-80 บาทหรือเปล่านะครับคือผมเช็คตอนเช้าอ่ะนะถ้าเช็คตอนเช้าน่าจะ75 บาทอะไรแบบนี้นะครับก็ถ้าใครที่อยากจะเล่นนะครับก็ต้องมีกระเป๋าอันนี้ด้วยนะครับส่วนกระเป๋าอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับในเรื่องของ การ earn นะครับการที่เราจะสมัครกระเป๋าหรือว่าในเรื่องของตัวแอปกระเป๋ามันเป็นยังไงนะเพื่อนๆโอเคนะครับเรากลับมาหน้าเว็บไซต์นะครับถ้าเพื่อนๆเข้ามาในหน้าเว็บไซต์นะครับจะเห็นในเรื่องของตัว gameplay นะครับในเรื่องของตัวEconomic System นะครับ Roadmap แล้วก็ Partner ต่างๆนะในเรื่องของการดาวน์โหลดเกมนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ Google Play App Store นะครับแล้วก็เป็น App Gallery นะครับแล้วก็ Windows นะครับ ถ้าใครมือถือที่แบบมีในเรื่องของตัว ความจุเยอะๆนะครับก็แนะนำว่าดาวน์โหลดในเรื่องของ Google Play มาเล่นดีกว่านะครับส่วนของ Windows นะครับผมลองดาวน์โหลดมาแล้วนะครับมันขึ้นเตือนในเรื่องของการป้องกันไวรัสนะครับผมก็เลยไม่อยากจะเสี่ยง ไม่อยากจะเสี่ยงเท่าไหร่ผมก็เลยเล่นผ่าน LD Player นะครับเนื่องจากเป็นโปรแกรมจำลองเหมือนกันแล้วก็ภาพก็ไม่เป็นภาพก็สวยดีนะครับเพื่อนๆโอเคนะก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว character นะครับหรือว่าอาชีพต่างๆนะครับก็จะมี Ranger นะครับจะมี Priest นะครับแล้วก็ Blacksmith ไม่ใช่ดิ Berserker นะครับจะเป็น Blacksmith เฉยเลยนะฮะแล้วก็ Crusader นะครับสุดท้ายนะครับก็เป็น Mage นั่นเอง ส่วนตัวตอนแรกของผมจะเล่น Mage นะครับแต่ผมคิดในใจอยากเล่น Crusader ดูนะครับก็ตอนนี้ผมเล่น Crusader ก็ในเรื่องของตัวช่องละครเนี่ยเราสามารถเล่นได้4อาชีพเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจัดการเอานะครับ ตอนเนี้ย42เนี่ยเพื่อนๆเห็นว่า42เนี่ยมันค้างนานแล้วนะ <laughs> เพราะผมต้องปลดล็อก44นะครับเพื่อจะเดิน quest หลักได้เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันนะครับในตัวเกมรายละเอียดเยอะมากนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมลองไปเล่นแล้วสนุกนะครับเกมนี้นะครับเป็นระบบกิลเนี่ยผมว่าสำคัญมากนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับในเรื่องของตัว NFT นะครับก็ในเรื่องของตัวเกมอ่ะเขาจะมี ให้เราขาย NFT ได้ด้วยนะครับก็สมมุติว่าเพื่อนๆอ่ะไป drop NFT หรือว่าตรงเนี้ยนะครับเราสามารถขายผ่านตลาดกลางได้เลยนะครับโดยใช้เหรียญคิตตันนะครับไปซื้ออะไรแบบนี้นะก็เดี๋ยวจะมีตารางในเรื่องของตัว Economic บอกเราด้วยนะเพื่อนๆก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัว NFT นะครับต่างๆนะครับ นี่นะก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ อะไรต่างนี่ตัวมีนี่ด้วยนะครับเป็นภาษาไทยได้ไหมเนี่ยเพื่อนโอเคนะครับก็เลื่อนลงมาจะเป็นในเรื่องของตัว Economic นะครับก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับเหรียญคิตตันที่ผมบอกนะครับแลกเป็นเหรียญBLEC นะครับแล้วก็ Swap นะครับเปลี่ยนเป็นตัวของดอลลาร์นะครับก็ในเรื่องของไอ้ดอลลาร์เนี่ยมันมีหลายกระเป๋านะครับที่เราสามารถเทรดได้อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของตัวบล็อกนะครับเพื่อนๆเห็นว่าเราเอาตัวเหรียญนะครับไปเปลี่ยนเป็นตัวบล็อกแล้วก็เราจะได้ NFT มานะครับ NFT ตรงนั้นเอาไปใช้ในเกมได้นะครับถ้าเราใช้อยู่ในเกมแล้วเราขี้เกียจ ใช้แล้วนะครับเราก็ไปขายผ่านตลาดนะครับผมว่าตลาดเนี่ยผมน่าจะเป็นตลาดของตัวPocket Buff นะเพื่อนๆผมว่าระบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเรื่องของความเฟ้อหรือว่าไม่เฟ้อนะครับเพื่อนๆไปลองเล่นในตัวเกมก่อนละกันนะครับส่วนในเรื่องของตัวบอทหรือว่าอะไรเนี่ยผมไม่สามารถพูดได้จริงๆนะครับทุกเกมมันมีบอทแหละมันมีบอทหมดแล้วเพื่อนๆนะครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะครับเราเสพความสนุกของตัวเกมต้นปีดีกว่านะครับใครที่รายได้เป็นยังไงเล่นแล้วมันสนุกไหมก็ลองมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันดูแล้วกันอ่ะโอเคไปเราไปต่อกันนะครับในเรื่องของตัว roadmap นะครับเพื่อนๆเห็นเขาว่าปูตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับเกมนี้ผมเห็นนานแล้วนะครับเป็น beta ตั้งแต่ตอนนู้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำคลิปแต่พอมันเปิดเต็มๆแล้วก็ น่าสนใจเพราะช่วงนี้ผมเบื่อ Ragnarok กันนะครับ <laughs> ช่วงนี้เก็บเวลหนักนะครับก็ที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็คือเล่น Ragnarok นะครับก็เลยไม่ได้ค่อยลงคลิปเลยก็เดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปใหม่ละนะครับก็เนี่ยแหละมันเลยทำให้ มีเกมนี้มาผมก็เลยมองว่าเกมนี้อาจจะมาตอบโจทย์ NFT ในช่วงนี้พอดีนะครับก็อาจจะจริงจังนะอาจจะจริงจังแบบ ไม่ได้จริงจังทุ่มเทนะครับแบบจริงจังที่แบบเล่นเคลียร์ในเรื่องของ quest รายวันทำกิจกรรมในเรื่องของตัวกิลอะไรต่างๆนะครับใครที่อยากเข้ากิลผมนะก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพื่อนๆเพราะในเรื่องของตัวกิลไม่ใช้ตังค์ในการสร้างด้วยว่ะเกมนี้โหดร้ายที่สุดนะครับในเรื่องของตัว partner นะครับเราก็คุ้นเคยนะโห partner นี้คือเขาจะไปแบบไป sync ในเรื่องของตัว KuCoin นะครับอะไรเนี่ย อะไรผมไม่แน่ใจว่านี่อ่านว่า Hubit หรือเปล่านะครับแล้วก็ Gate.io นะครับBitcris นะครับ Bybit ด้วยเนาะไม่มี Binance นะครับ ตลาดที่ผมพูดมาหมดเนี่ยไม่มีเกมไหน NFT สักเกมนะครับที่จะแบบอยู่ใน Binance เนาะหมายถึงเปิดตัวมาแล้วแบบสามารถเข้า Binance ได้ไม่ค่อยมีนะครับนอกจากจะ Axie ใช่ไหมละนะครับในเรื่องอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นในเรื่องของตัวน่าจะเป็นระบบนะครับ ค่าแก๊สถูกด้วยเนาะในเรื่องของ chain Polygon นะเพื่อนๆผมชอบนะอื่นๆผมไม่ค่อยรู้จักครับอ่ะเราไปต่อกันเลยดีกว่าเอาหมดแล้วอ่ะทีนี้นะครับมุมขวาบนนะครับเพื่อนๆจะเห็นในเรื่องของตัวโซเชียลนะครับก็มีทวิตนะครับแล้วก็ Discord Facebook นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผมเลเวล 42 นะครับ quest หลักของผมต้อง 43 นะก็ในเกมนะครับเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆให้ละกันฟังก์ชันคร่าวๆนะครับเพราะว่ามันมีอะไรรายละเอียดเยอะมากนะครับเพื่อนๆก็คือเกมนี้เดี๋ยวผมจะ stream นะครับใน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นวันไหนนะครับแต่ก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นแบบว่าเป็นฟรีๆแล้วก็ลอง earn ให้มันได้นะครับให้มันได้สักเกมนึงอ่ะนะครับ <laughs> โอเคนะครับในเรื่องของตัวเกมนะครับก็จะเหมือนในเรื่องของตัวเมียโฟเกมอะไรต่างๆนะครับเกมพวกนี้ผมจะยกให้ว่าเป็นเกมมือถือ auto นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งที่ผมชอบให้ก็คือเกม auto นะครับเพื่อนๆเพราะมันไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพื่อนๆเดิน quest หลักนะครับแล้วก็ ปลดล็อกเลเวลอะไรแค่นั้นเลยนะครับในเรื่องของตัวเกมสิ่งที่สนุกสำหรับในเรื่องของตัวเกมจริงๆนะครับจะเป็น PVP นะครับการลงดันการเข้าปาร์ตี้นะครับเพื่อนๆที่อยู่ใน Discord อะไรแบบนี้ส่วนตัวนะครับก็ผมตอนนี้คือมีกิลด์เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือไปอาศัยเขาอยู่แหละนะครับเพราะว่า ต้องรีบทำ quest นะครับรายวันอะไรแบบนี้โอเคนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่างๆนะครับเพื่อนๆเข้ามานะครับผมแนะนำว่าสร้างตัวละครตั้งชื่อตัวละครแล้วก็เดิน quest หลักยาวๆไปเลยนะครับ quest หลักยังไม่พอเราเดินยาวๆมันจะมาตันอยู่ที่41นะครับ41มันต้องให้เก็บไปถึง43เนี่ยเป็นอะไรที่โหดมากนะครับเพื่อนๆแต่มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับมันสามารถ ไปลงในเรื่องของตัว quest รายวันได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไล่ไปดูแล้วกันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราอันแรกเลยนะครับจะเป็นในเรื่องของตัวแพ็ค combo นะครับก็สายเติมเงินอ่ะผมว่าน่าจะชอบนะ <laughs> นะครับก็ตรงนี้นะครับถ้ามันเป็นปุ่มแดงๆเพื่อนๆก็กดไปเลยนะกดรับไปเลยนะครับนี่วันที่1เห็นปะนี่นะครับมันจะมีขั้นสูงขั้นงดงามด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น บัตรระดับมหากาพย์ มหากาพย์ <laughs> มหาการเลยนะเนี่ยคัมภีร์นักปราชญ์โอ้โหแต่ละชื่อนะครับโอ้แม่งเป็นอะไรที่ดูดเงินมากเลยนะเนี่ย มีการ์ดรายเดือนด้วยเพื่อนๆ อันนี้เรารับไม่ได้ครับอ่ะโอเคนะครับต่อไปจะเป็นของขวัญนะครับการเข้าสู่ระบบทั้งหมดนะครับแพ็คออนไลน์ข้อเสนอรายวันนะครับก็ มีอะไรล่อตาล่อใจให้เราซื้อได้เกือบทุกวันเลยนะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นจริงจังเพื่อนๆก็ลงทุนก็ได้นะเพื่อนๆแต่ผมแนะนำว่าลองเล่นฟรีไปก่อนนะครับอ๋อก็โอเคตรงนี้ผมจะพูดเพิ่มเติมนิดนึงละกันนะครับในเรื่องของตัว ในการเล่นออนไลน์นะครับก็คือเกมนี้ผมจะใช้ระยะเวลาเล่นแค่2ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเนี่ยผมจะเอา login ตรงนี้แหละแต่ถ้าเพื่อนๆแบบอยากจะแบบเล่นทั้งวันทั้งคืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ลองดูนะครับเดี๋ยวการ earn การอะไรเดี๋ยวผมบอกนะครับเดี๋ยวบอกนะตรงนี้เดี๋ยวไล่ดูนะครับก็โอเคนะต่อไปก็จะเป็น กระเป๋านะครับกระเป๋าตรงนี้ไม่ต้องโฟกัสก่อนก็ได้นะครับก็เล่นตามที่มันมีให้ไปก่อนนะครับถ้ากระเป๋าเต็มมันสามารถกด ย่อยกระเป๋าหรือว่าขาย item ได้นะครับนี่ เนี่ยนะครับ มีพื้นที่จัดเก็บนะครับนี่แล้วก็ มี ที่เราสามารถประดิษฐ์เนี่ยนะครับเอาแร่นี้นะครับมาประดิษฐ์เป็นแร่สีเขียวนะครับนี่ อันนี้มาแร่เป็นแร่นี้นะครับก็คือเราสามารถเอามารวมแร่ได้นะครับเพื่อนๆ ก็โอเคนะก็ตามนี้นะครับกระเป๋าต่อไปก็จะเป็นร้านค้าที่เติมเงินนะครับ ต่ออันนี้เราไปแล้วเนาะ ขีด3ขีดนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวละครอุปกรณ์ทักษะสัตว์เลี้ยงนะครับพาหนะตรงนี้เป็นภาษาไทยหมดนะครับก็สามารถ อ่านดูได้เลยนะครับฟังก์ชันมันเยอะมากจริงๆนะครับเพื่อนๆสิ่งที่ผมโฟกัสก็คืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เนี่ยมันจะมี ให้เรานะครับเสริมความแข็งแกร่งนะครับเสริมแก่งกล้าวิชาไม่ใช่ละนะครับก็คือแต่ละอันน่ะมันจะทำให้เรา เพิ่มนะครับเนี่ยเราจะเสริมใช่ปะเราต้องปลดล็อกนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เราต้องปลดล็อกเป็นเลเวล2เนี่ยต้องใช้เลเวล10นะครับนี่เลเวล10เราขาดไปอันนึงครับเนี่ยเราขาดอันนี้ <laughs> เราขาดอันนี้อ่ะเพื่อนๆร้านค้ากิวมีไหม เราลองเข้าไปดูร้านค้ากิวเอ้ยมี เรามีอันนี้พอไหมเนี่ย คุณได้รับแล้วโอเค มันคือเอาอะไรซื้อวะ <laughs> เสริมไปนะครับนี่แหละเราก็ เป็นเลเวล3นะครับก็คือเลเวล15นะครับ เราก็อัพให้มันถึงเลเวล15เลยแล้วมันไม่มีอัพแบบไอ้นี่นะเพื่อนๆไม่มีอัพแบบว่าเลื่อนอะเนาะมันให้เรากดทีละคลิกอะเหนื่อย เนี่ยนะครับเราก็เพิ่มไปเลยนะครับเนี่ยฟังก์ชันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเข้ามาดูนะจริงๆนะครับบางคนอาจจะตกหล่นไปนะเพื่อนๆเนี่ยเราอัพไปเลยนะครับอัพไปไม่ต้องซีเรียสนะครับไอเทมใหม่มามันจะยึดในเรื่องของการตีบวกไว้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่ไม่สำเร็จด้วยนะตอนที่เราตีบวกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะหมดละ นี่เดี๋ยวผมจะเสริมไปเรื่อยๆนะครับเราจะตีบวกไป100เลยไหม <laughs> ประมาณสัก20ผมว่าน่าจะเริ่มแตกแล้วแหละนะครับ เนี่ยเริ่มแร่เริ่มหมดละ ปึ๊บปึ๊บสุดท้ายนี่เป็นแพ้ตลอดเลยเนี่ย โอ้ไม่พอขาดก้อนหนึ่งอีกแล้ว ยอดแหลมไร้สิ้นสุดดันเจียนทีมนะครับ ร้านค้าเงินมีไหมนี่ร้านนี้มีนะครับนี่เราใช้เงินนี้มาซื้อแร่นี้ได้นะครับ ก็ นี่ผมซื้อครบละ <coughs> อันนี้ซื้อได้200นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่ม EXP นะครับ ต่างๆนี่ไงมีเพิ่มอันนี้ด้วย คิดตั้นความสุขเหรอ สร้างความสัมพันธ์บวก15โอ้โห โอ้โหดูดิดูใช้เหรียญเยอะมาก <laughs> ยังไม่ใช้ตอนนี้ครับอ่ะอย่างนี้เราเสริมไปก่อนนะครับ เพราะเราจะเสริมความแข็งแกร่ง อ๋อต่อไปเป็นเลเวล4ผมก็ตกใจนะครับ อ่ะตอนนี้เบสพลังเราเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เดี๋ยวเราเช็คตอน 60,000 แล้วเพื่อนๆอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับจะเป็นในเรื่องของทักษะนะครับทักษะนี้ก็เพื่อนๆสามารถเพิ่มทีเดียวได้นะครับก็จะเป็น43นะครับนี่ เราสามารถมาเช็ค skill ได้นะครับ skill ของผมก็แรงพอตัวนะเอาจริงๆนะครับแล้วก็จะมี จารึกนะครับ จารึกนี้ผมแนะนำว่า ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆอยากเล่นเซตไหนอ่ะ ม่านเมฆฝนกำแพงศักดิ์สิทธิ์ ไม่รู้ว่าตรงนี้คือยังไงเดี๋ยวผมขอไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับไอ้ตรงจารึกเนี่ย อ่ะโอเคนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้ผมก็ใช้เป็นตัวฟรีอยู่นะครับก็ใช้เป็นน้องแมวนะเนี่ยนะครับน้องแมวเวล16จริงๆอัพเพิ่มขึ้นไปอีกก็ได้นะเนี่ย นี่นะครับเวล17เวลตันคือ42นะครับเพื่อนๆก็โอเคนะครับตรงสัตว์เลี้ยงฟังก์ชันอื่นๆนะครับเพื่อนๆสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้สุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมเพื่อนๆอยากสนใจว่าแล้วเกมนี้มันหาเงินยังไงล่ะนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับเหรียญที่เรามีนะครับก็คือเหรียญคิตตันเนี่ยนะครับนี่นะครับจะเป็นเหรียญคิตตันแล้วก็เหรียญ silver นะครับเหรียญบรีนะครับไอตัวคิตตันเนี่ยเพื่อนๆไปตีมอนนะครับมันก็จะได้เหรียญแล้วจะ drop เหรียญแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไป หามอนละกันนะครับผมไม่แน่ใจว่า เราไปอยู่ไหนนะเดี๋ยวผมลองไปเรียกว่า30ดูนะครับ น่าจะแผนที่นี้ น่าจะนะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ไอ้นี่คือคนเยอะมาก อันนี้คนเยอะมากเพื่อนๆอันนี้คนเยอะสุดๆนะครับเราไปหาพื้นที่ใหม่ มาโลกนะครับ ก็เหมืองเยือกแข็งนะครับ อันนี้40อ่ะ40ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับผมว่า40เราไม่ไหวอยู่ละ อันนี้เราลองมานี่ละกัน พื้นที่ฟาร์มน้อยมากนะ แต่เมื่อกี้ผมเจอพื้นที่หนึ่งนะครับถือว่าดีมากเลยแล้วผมก็ไปกดผิดนะครับมาวับมาเข้ากิวเฉยนะ อันนี้ก็น่าจะได้อยู่อ่ะเราเดินมานะครับ ภูมิภาค ออกไป ขอไม่ให้มีคนแล้วกันเนาะน่าจะมีแหละนี่ไง มีคนตีมอนอยู่ด้วย เนี่ยนะครับก็จะเป็นการตีมอนตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยโอ้ย XP 240เลยเหรอ เยอะกว่าตรงนั้นอีกนะเนี่ย เนี่ยนะครับก็คือการเป็นการสู้กับมอนนะครับแล้วเราก็จะได้ในเรื่องของตัวเหรียญนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นตอนที่ XP มันเพิ่มขึ้นไหม มันจะมี XP ที่เราเพิ่มขึ้นอ่ะเราต้องจบมอนนะ เราแจมไม่ได้นะครับเนี่ยนะครับ200เนี่ยเราก็ได้เงินด้วยนะครับ เนี่ยเราก็ปล่อยไว้นะครับแล้วก็ตอนที่มันขึ้นอ่ะนะครับมันก็จะมีเหรียญขึ้นทีละ1ทีละ2ก็ว่าไปนะ แต่ EXP ขึ้นดีนะตรงนี้200เนี่ย ตอนจุดที่ผมไปฟาร์มนี่คือ30มั้งแต่ฟาร์มเหรียญได้ดีมากนะครับ โอเคทำไม EXP ไม่เพิ่มเลยวะ <laughs> กำลังบอก EXP ดีมากเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับก็วิธีนี้นะครับเป็นการหาเหรียญแล้วเนาะแล้วก็อีกวิธีนึงนะครับเป็นการ ต่อสู้นะครับเป็นการแบบว่า เนี่ยนะครับลงเหมืองนะครับนี่นะครับสามารถลงได้ทั้งวันนะ ก็เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็กดไปยังเลยนะครับสิ่งที่เราเข้ามาแล้วนะครับเหมืองเยือกแข็งเนี่ย นี่ไงเราได้ละก็เหมืองเยือกแข็งเนี่ยเราจะต้องทำในเรื่องของตัว BP นะครับ 73,500 นะครับ แนะนำนะแต่ถามว่ามันไปได้ไหมมันไปได้นะครับแต่มันจะไม่รอดนะครับผมแนะนำว่า ให้มันเกินสัก 80,000 เนี่ยไปสบายนะครับก็คือเกมนี้ถ้าเราเลเวลเยอะมากเท่าไหร่นะครับเราจะไปขุดแบบอิ่มๆเท่านั้นนะครับพวกแร่พวกนี้ผมแนะนำว่าถ้า59นี้น่าจะไม่มีใครไปหรอกตอนนี้นะครับคือ 270,000 อะนะครับแล้วต้องปลดล็อกเลเวลด้วยนะครับตอนนี้มีคนเลเวล59ยัง <laughs> ยังไม่มีหรอกนะครับเดี๋ยวอาจจะมีคลิปหนึ่งนะครับที่เราไปลงเหมืองคนแคะนะครับแบบเต็มตัวเลยนะครับแล้วก็จะได้ดูว่าเหรียญที่เราได้มันเท่าไหร่นะครับนี่มันมีวิธีการหาเหรียญแค่นี้นะ เท่าที่ผมเห็นนะครับนี่มีตัวเนี้ยมีเหรียญอันนึง นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นการดูโฆษณานะครับ การดูโฆษณาก็น่าจะเป็นกล่องของขวัญ นี่นะครับการดูโฆษณาก็จะได้นะครับดูโฆษณาได้5ครั้งต่อวันนะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวผมขอรับก่อนนะครับ บ่วงศักดิ์สิทธิ์นะครับบ่วงนักล่าศักดิ์สิทธิ์ อ่ะโอเคนะครับก็เมื่อเราเก็บเหรียญรวบรวมเหรียญอะไรต่างๆแล้วทีนี้เราอยากจะแลกเป็นเหรียญล่ะนะครับเหรียญบรีนะครับก็มากดตรงที่สร้างนะครับตรงนี้มันจะเด้งนะครับมาตรงที่Pocket Buff นะครับผมก็กาบาดออกไปเลยนะครับเพราะเรายังไม่สนใจไง นะครับเราสนใจดูในเรื่องอัตราการแลกก่อนนะครับมันจะเขียนว่าเรายังไม่ได้รับรองนะมันยังไม่มีการเชื่อมต่ออะไรแบบนี้นะครับก็ช่างมันไม่เป็นอะไรนะครับก็เนี้ยทีเนี้ยเราได้เหรียญมานะครับก็คือตอนนี้อัตราการแลกเหรียญนะครับอยู่ที่ 16,000 นะครับต่อ 1B นะครับ 1B นะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยต้องเลเวล150ด้วยนะครับ ไม่ใช่150ดิเลเวล50นะครับแต่ตอนที่ผมงงในเรื่องของเนี่ยนะครับขีดจำกัดต่อวันคือ 0/0 คืออะไรวะ อันนี้งงนะ คือว่าแบบ สามารถแลกได้ไม่จำกัดหรอ หรือว่าแบบเวลาในการสร้าง หน่วยคือ2ชั่วโมงนะครับโอ้มีเวลาด้วยเหรอก็คือเรากดสร้างปุ๊บนี่ต้อง cooldown อีก2ชั่วโมงเพื่อที่จะมา ที่เอาเหรียญนี้ไปขายนะครับเพื่อนๆโอ้แล้วแบบเหรียญเนี่ยมันอยู่ที่ 16,000 นะครับ 16,000 เนี่ยโอ้โหเยอะมากนะ เยอะมากนะครับจะฟาร์มยังไงไม่ได้ 16,000 มาเนี่ย <laughs> เป็นเดือนนะครับเป็นเดือนนะครับแล้วเหรียญราคาเท่าไหร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคนะครับก็หมดขั้นตอนในเรื่องของการ earn อะไรแบบนี้แล้วเนาะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ลองไปเสพความสนุกสำหรับตัวเกมกันเลยนะครับก็ส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับเกมนะครับผมจำชื่อเกมไม่ได้แล้วนะครับก็Bless Global นะครับสิ่งสำคัญคือเรื่องกิลนะครับเพื่อนๆควรที่จะมีกิลนะก็กิลนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับนี่นะก็ควรที่จะแบบว่า เนี่ยนะครับมาเข้ามาในกิลเล่นกิจกรรมกิลหน่อยนะครับกิลนี้ไม่ใช่เป็นกิลของผมนะครับผมก็ขอเขาเข้ามาอยู่แหละเพื่อที่จะทำ quest นะครับนี่มีคนออนไลน์ด้วย นะครับผมว่าใครไม่ออนไลน์นี่เขาน่าจะเตะนะ ครับ หัวหน้าดูผู้เชี่ยวชาญนักบวช ไม่รู้ผมว่าน่าจะเป็นคนไทยหรือเปล่าที่รับผมเข้ามาเนี่ย นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะที่รับกันนะครับเพราะว่าสมมุติถ้าเราจะสร้างกิลอ่ะมันจะเสียเพชรในการสร้างนะครับเพื่อนๆก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็เรามีกิลแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในเรื่องของการสร้างกิลก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมสายฟรีผมอาจจะพูดกลับไปกลับมาผมก็ขอไปเพื่อนด้วยแล้วกันเนาะคือเกมมันไม่มีอะไรจริงๆนะครับเพื่อนๆมันคือมันเก็บ auto นะครับก็เข้าใจกันเนาะก็ เก็บฟาร์มเหรียญกันให้ได้ 16,000 นะครับแล้วก็ไปขายกันนะครับ 16,000 ผมน่าจะใช้ระยะเวลาในการเก็บอีกยาวไกลนะครับแต่อย่าลืมนะถ้าเราแบบว่า สัก10จออะนะ <laughs> เราก็จะได้เหรียญพร้อมกันนะครับใครมันจะเล่นสัก10จอวะแค่นี้ก็ เหนื่อยแล้วนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมลงดันคนแคะในคลิปหน้าให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไปเก็บในเรื่องของตัวเลเวลแล้วก็ค่าพลัง BP ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ขอบคุณครับบ๊ายบายจ้าเพื่อนๆบ๊ายบายกันไปเราไปใช้ชีวิตกับเกมเก็บเลเวลกันต่อ